ทูลนะครับ ถามว่าเฟรมอลูกับคาร์บอนต่างกันยังไงครับ ราคาต่างกันมากมีผลการปั่นไหมขอบคุณครับ อ่ะ ง่ายๆครับ <coughs> เอาแบบธรรมดาก่อนนะครับ เฟรมอลูธรรมดาธรรมดานะครับ กับคาร์บอนธรรมดาธรรมดานะครับ ต่างกันตรงไหน อันนี้แบบเริ่มต้นด้วยกันทั้งคู่นะครับ ต่างกันที่ความนุ่มนะครับอลูเนี่ยมันจะแข็งนะครับ เวลาที่เราปั่นไปตามเส้นทางนะครับ ไปเจอทางกระแทกกระเทือนนะครับอลูมันก็กระเทือนนะครับ ส่วนคาร์บอนก็มันก็จะนุ่มนะครับ แล้วก็อลูมันหนัก คาร์บอนมันเบานะครับ อ่ะ เอาอย่างนี้ก่อนนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็ราคาต่างกัน มันขึ้นอยู่กับว่าอลูเกรดไหน คาร์บอนเกรดไหนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีหลายหลากหลายเกรดนะครับ <coughs> สองสามหมื่นก็ได้แล้วรถคาร์บอนสมัยนี้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ สองสามหมื่นเนี่ยได้แต่อลูนะครับ แต่สมัยนี้เนี่ย สองสามหมื่นได้คาร์บอน แต่มันก็เป็นคาร์บอนเกรดต่ำนะครับ แต่ถามว่า แล้วก็เผลอๆน้ำหนักไม่ได้แตกต่างกันนะ <laughs> เผลอๆนั้น แต่ว่ามันจะได้เรื่องความนุ่มนะครับ แต่ก็ต้องดูเรื่องความแข็งแรงนะครับ แล้วก็อลูนะครับอลูเกรดสูงสูงก็มีนะครับ อย่างพวกของอะไรครับ Cannondale ใช่ไหมครับ ถ้าผมจำไม่ผิด Cannondale อะไรพวกเนี้ย ก็คือราคาเนี่ยมันก็แพงพอๆกับคาร์บอนดีๆเรานี่เองนะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ อันนี้เนี่ยส่งผลในการปั่นไหม ไม่ได้ส่งผลครับ ยกเว้นแต่ว่าถ้าคุยกันเรื่องน้ำหนักเวลาขึ้นเขา อ่ะ อันนี้ส่งผลนะครับ เพราะว่าไอ้รถเบามันก็ไปได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยถ้าเบาแต่ไม่แข็งแรงก็ไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องต้องเบาด้วยแข็งแรงด้วย เพราะนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเกรดและงบประมาณของเรานะครับ เพราะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าถ้าเราจะซื้อคาร์บอนตัวต่ำกับอลูตัวสูงๆหน่อยนะครับ เขาก็แนะนำว่าซื้ออลูตัวสูงๆหน่อยดีกว่านะครับ ถ้าไปซื้อคาร์บอนต่ำนะครับ เพราะนั้นเนี่ยคาร์บอนเนี่ยมันก็ต้องแบบราคาประมาณสัก สามสี่ หมื่นขึ้นไปเฉพาะเฟรมนะครับ มันก็จะเริ่มแบบว่าอ่ะเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยนะครับอ่ะแต่ถ้าเรามีมีงบแค่ประมาณ สองสาม หมื่นนะครับ เราก็เล่นอลูตัวดีๆดีกว่านะครับอ่ะอ่ะก็ประมาณนี้ <laughs> อันนี้มันขึ้นอยู่กับเกรดนะครับ ขึ้นอยู่กับเกรดนะเพราะนั้นเนี่ยความต่างอยู่ที่น้ำหนักและอ่ะความนุ่มนะครับ แต่ถ้าเกรดสูงนะครับ น้ำหนักไม่ต่าง มันก็อยู่ที่ความนุ่มนะครับ แต่ส่วนใหญ่รถอลูเดี๋ยวนี้เขาจะมาใช้ตะเกียบคาร์บอนเพื่อแก้ปัญหาให้เรื่องความนุ่ม มันก็ชดเชยกันพอได้นะครับ พอได้นะครับ